จากพระปณิธานสู่น้ำพระทัยอันยิ่งใหญ่เพื่อให้คนไทยพ้นจากทุกภัยของโรคมะเร็ง ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเห็นความเดือดร้อนของประชาชนมาตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์ โดยได้ทรงมีโอกาสตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเสด็จเยี่ยมราษฎรในต่างจังหวัดและท้องถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงฝังพระทัยถึงความทุกข์ยากของผู้ป่วยที่ด้อยโอกาสในการเข้าถึงการสาธารณสุขจึงทรงมีพระปณิธานอันแน่วแน่ที่จะทรงพระดำเนินตามรอยเบื้องพยุคลบาทและสานต่อแนวพระราชดำริดังพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรความว่าขอให้นำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในระดับรากหญ้า นับเป็นแรงบันดาลพระทัยให้ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะทรงทุ่มเทพระสติปัญญาผ่านการทรงงานด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการแพทย์นานับประการด้วยทรงหวังเพียงให้ประชาชนชาวไทยของพระองค์อยู่ดีมีสุขบนผืนแผ่นดินไทย ด้วยเหตุนี้ในพุทธศักราช 2546 ทรงก่อตั้งศูนย์วิจัยศึกษาและบำบัดโรคมะเร็งภายใต้การดำเนินงานของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางการบำบัดรักษาโรคมะเร็ง โดยใช้การวิจัยเป็นแนวทางในการพัฒนาวิธีการวินิจฉัยได้อย่างแม่นยำมากขึ้นและบำบัดรักษาโรคมะเร็งให้ได้ผลดีขึ้น ตลอดระยะเวลา 5 ปีของการดำเนินงานของศูนย์วิจัยศึกษาและบำบัดโรคมะเร็งที่เน้นการดูแลผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง การวิจัยมุ่งสู่ความเป็นเลิศและการสร้างเครือข่ายการวิจัยและรักษาทั้งในและต่างประเทศได้พัฒนาก้าวหน้าไปอย่างต่อเนื่องจนมีความพร้อมในการเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านโรคมะเร็งอย่างครบวงจรในวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2552 โดยพระราชทานนามใหม่ให้ศูนย์แห่งนี้ว่า โรงพยาบาลจุฬาภรณ์
อยากจะสานต่อพระปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในการที่จะ ช่วยดูแลสุขภาพของประชาชนคนไทยในทุกๆที่ในท้องถิ่นทุรกันดารโดยเฉพาะในระยะหลังท่านทรง เห็นความสำคัญของเรื่องโรคมะเร็งที่เป็นภาระใหญ่แล้วก็คนทุกข์ทรมานอย่างมากนะครับท่านก็เลยตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขึ้นมาเมื่อ 10 ปีที่แล้ว
การก่อตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทำให้ผู้ป่วยมะเร็งและโรคอื่นๆมีโอกาสรอดชีวิตมีอายุยืนยาวและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยพระวิสัยทัศน์และสายพระเนตรที่ยาวไกล ว่าควรมีการผลิตบุคลากรที่มีประสิทธิภาพและมีจำนวนพอเพียง จึงทรงมีพระดำริให้ดำเนินการพัฒนาต่อยอดโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ให้เป็นวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ สถาบันการศึกษาวิจัยและบริการทางการแพทย์ครบวงจรภายใต้องค์กรที่พระราชทานนามว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และในโอกาสครบรอบ 10 ปีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์บุคลากรองค์กรในพระดำริได้แก่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์และสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ร่วมแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย โดยมีศรัทธาเข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่และปฏิบัติธรรมถวายพระกุศลณสังเวชนียสถานทั้ง4แห่งคือสถานที่ประสูติ ตรัสรู้ แสดงปฐมบรมเทศนาและปรินิพพานระหว่างวันที่ 15-23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 ณ สาธารณรัฐอินเดียและสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาล โดยทรงมีพระเมตตาพระราชทานพระวโรกาสให้ผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่และปฏิบัติธรรมถวายพระกุศลจำนวน 44 คนเฝ้าเพื่อรับพระราชทานผ้าไตรพร้อมทั้งพระราชทานพระโอวาทเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คณะผู้เข้าร่วมโครงการเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจสำคัญในการสืบสานพระพุทธศาสนาตามรอยบาทพระศาสดาณแดนพุทธภูมิ
การปฏิบัติธรรมนั้น คือ ไม่ใช่แต่ จาริกไป รอบๆประเทศเท่านั้น แต่การปฏิบัติธรรมนั้น สำคัญที่ใจ อันนี้ เป็นสิ่งที่ ท่านพ่อมหาบัว สอนข้าพเจ้า ที่สำคัญคือ หัดฝึกใจ ให้นิ่ง ให้อยู่กับที่ ไม่ คิดนู่นคิดนี่ ฟุ้งซ่าน อันนั้นพอ จิตใจเรา พอนิ่งแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะได้ คือจะเกิดปัญญา
กว่า1ทศวรรษที่บุคลากรส่วนงานต่างๆจากองค์กรในพระดำริได้มุ่งมั่นในการดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสุขอนามัยซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของประเทศ เนื่องจากการพัฒนาประเทศชาติจะยั่งยืนได้ต่อเมื่อคนในชาติต้องมีสุขภาพที่ดีตามแนวพระนโยบายขององค์ประธานผู้ทรงก่อตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ น้ำพระทัยมิใช่ทรงมีให้ประสบนิกรในผืนแผ่นดินไทยเท่านั้น สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารียังทรงมีพระเมตตาเผื่อแผ่ไปยังแดนพุทธภูมิ โดยโปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยดูแลสุขอนามัยของพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาลและชาวบ้านในชุมชนใกล้เคียงวัดไทยพุทธคยาเมืองคยาสาธารณรัฐอินเดีย นับเป็นพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ที่ทรงเล็งเห็นความสำคัญด้านสุขอนามัยของคณะพระธรรมทูตให้มีสุขภาพแข็งแรงเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในแดนพุทธภูมิ อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างวัดไทยและชุมชนชาวอินเดียอีกด้วย
ตั้งแต่ที่เราวางแผนกันนะครับในการออกหน่วยแพทย์พระราชทานในครั้งนี้ครับก็จริงๆเราก็พยายามหาข้อมูลเบื้องต้นครับว่าจริงๆแล้วกลุ่มคนที่จะมาในการแสวงบุญในครั้งนี้เนี่ยจะมีใครบ้าง ส่วนใหญ่หลักๆเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งก็คืออาจจะเก็บคนเป็นคนกลุ่มในกลุ่มโรคเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจครับเนื่องจากอากาศที่นี่เราก็รู้กันอยู่ว่าที่นี่ฝุ่นค่อนข้างเยอะพอสมควรฮะ กลุ่มอันที่สองก็คือเป็นกลุ่มเกี่ยวกับ โรคเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพวกนี้จะต้องมีการนั่งปฏิบัติธรรมหรือว่าเดินจาริก แสวงบุญไปตามที่ต่างๆเป็นระยะเวลานานครับ
จะเห็นว่า ประชาชนของต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศแถบนี้เขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสทางการแพทย์เหมือนกับ คนไทยที่จะมีสิทธิการรักษาหรือว่ามี ความพร้อมทางด้านระบบสาธารณสุขมากกว่าครับก็เราก็ได้มีโอกาสมาช่วยเหลือนะครับรวมถึงคนไทยที่มาที่นี่หลายคนก็ มาอยู่นานแล้วหรือว่ามาปฏิบัติธรรมบ้างก็นับว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้มาช่วยดูแลสุขภาพให้เขาที่เขาได้มาปฏิบัติธรรมหรือว่าแสวงบุญ
ด้วยพระวิสัยทัศน์ที่ทรงก่อตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยได้อย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์จึงได้ต่อยอดให้การดูแลด้านการสาธารณสุขแก่ชาวอินเดียเช่นเดียวกับคนไทยโดยไม่แบ่งเชื้อชาติและศาสนา
ถ้าเรามีรัฐบาลและประเทศอื่นเขามีประธานาธิบดีของเราก็เปรียบเสมือนคือพระราชวงศ์ก็คือเหนือนั้นเป็นมิติที่เหนือขึ้นมาจากการแลกเปลี่ยนการเยือนระดับนายกระดับอะไรทีนี้มีประเด็นด้านศาสนาเข้ามาด้วยผมคิดว่าอยู่ในระดับที่กำลังดีที่เขาไม่ได้มองว่าศาสนาพุทธเนี่ยเป็น จะเข้ามาแข่งขันกับศาสนาอื่นที่เป็นศาสนาหลักของที่นี่แล้วก็พระพุทธเจ้าเป็นที่เคารพ ในนับถือในอินเดียเนี่ยไม่เฉพาะแต่ชาวพุทธ
การเดินทางไปแสวงบุญณแดนพุทธภูมิในประเทศอินเดียและเนปาลนั้นถือเป็นบ่อกเกิดแห่งบุญบารมีเป็นความสุขทางใจและเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าวัดไทยในประเทศอินเดียและเนปาลเป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลืออำนวยความสะดวกแก่พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและต่างชาติที่เดินทางมาประกอบศาสนกิจยังสังเวชนียสถาน การก่อตั้งโรงพยาบาลพระพุทธเจ้าวัดไทยพุทธคยาสถานที่ตรัสรู้ สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชสถานที่ปรินิพพาน และสถานพยาบาลอโรคยาคลินิกวัดไทยลุมพินีสถานที่ประสูติเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐอินเดียและสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาล โดยเฉพาะการพัฒนาด้านการสาธารณสุขและคุณภาพชีวิตของประชาชนตลอดจนเป็นที่พึ่งพิงและอำนวยความสะดวกให้แก่คนไทยที่หลั่งไหลมาจาริกปฏิบัติธรรมนับปีละแสนคน
วัดต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ก็เสมือนหนึ่ง เราตั้งขึ้นมา เพื่อดูแลคนชาวพุทธหรือผู้มาแสวงบุญของเราเอง ซึ่งเป็นองค์กรพิเศษ เกิดจากศรัทธา คนทั้งหลายก็ เดินทางมาเจ็บป่วยกัน บ้างนั่งรถไฟกันมาบ้างรถยนต์กันมาบ้างระยะหลังมีอุบัติเหตุบ้าง เราจึงคิดที่จะ จัดเพียงสถานที่ อำนวยความสะดวกให้ ว่า ให้คนป่วยมา พักแล้วก็ให้หยุกให้ยา จนกระทั่ง มีท่านผู้พุทธบริษัทชาวไทยมามากขึ้น ก็ช่วยกันเสนอว่า เราควรจะมีสถานพยาบาล สถานที่ดูแลผู้แสวงบุญ
และในโอกาสครบรอบ 10 ปีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จเป็นองค์ประธานในการประกอบพิธีบรรพชาอุปสมบทถวายพระกุศล ณ เมืองคยา และพิธีลาสิกขา ณ เมืองกุสินารา ถิ่นกำเนิดของพระพุทธศาสนา ในสาธารณรัฐอินเดีย นับเป็นการกระชับความสัมพันธ์ด้านศาสนาและวัฒนธรรม ระหว่างไทยและสาธารณรัฐอินเดีย ตลอดจนเป็นการสนับสนุนงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาของคณะพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลอีกด้วย